นะคะทุกคน เป็นเวลาเที่ยงคืนซึ่งตอนนี้นะคะ Yonkก็อยู่กับ เม็ดของอะโวคาโดนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอะโวคาโดลูกแรกนะคะ แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ก็แนะนำบอกว่ายงอย่าเพิ่งเอาไปปลูกตอนนี้นะ จะต้องเอามาตากแดดนะคะ ก็ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมายงก็ใส่ไว้กระถางแล้วก็ตั้งอยู่กลางลานแจ้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ทำการเอาไปปลูกนะคะทุกคน เพราะว่ายงก็รอนะคะ ให้เม็ดอะโวคาโดมันแห้งนะคะ แล้วก็อาจจะเพาะลงในกระถางแบบนี้แบบนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะคะสำหรับใครนะคะที่เคยปลูกอะโวคาโดนะคะ ก็เข้ามาแนะนำกับ Yonk happy share ได้นะคะ ก็เป็นความภาคภูมิใจของ Yonk happy share นะคะ เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจนะคะสำหรับผลอะโวคาโดลูกแรกนะคะ แล้วก็ได้ทำยำอะโวคาโดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะตามรันเวย์ของ Yonk happy share ได้นะคะ กับยำอะโวคาโดนะคะ ซึ่งได้แพร่ภาพออกอากาศไปนะคะจำไม่ได้แล้วนะคะว่าวันไหนนะคะ แต่ว่า มีอยู่ใน stream เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แล้วนะคะ และนี่ก็คือผลของอะโวคาโดนะคะ ทุกคนอันนี้คือเม็ดของอะโวคาโดนั่นเอง เห็นกันแบบชัดๆเลยนะคะทุกคน นี่คือผลของอะโวคาโดนะคะ เป็นเม็ดที่อยู่ในผลของอะโวคาโดต่างหากทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดี1ล้านดวงใจแรกนะคะที่เข้ามานะคะอ่ะให้ดูกันแบบชัดๆเลยเป็นแบบปาร์ตี้ปาร์ตี้กันเลยนะคะทุกคน และนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอะโวคาโดลูกแรกของยงนะคะ ที่แกะออกมาแล้วเจอเม็ดแบบนี้แบบนี้ ซึ่งยงเองนะคะก็ไม่เคยเจอกับอะโวคาโดมาก่อนนะคะ ทุกคนก็เลยเกิดความตื่นเต้นนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ยงก็เลยเก็บไว้ตั้งแต่วันนั้นเลย วันนี้ก็เลยจะเอามาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ถึงเม็ดของอะโวคาโดว่ามันมีหน้าตาเป็นแบบนี้ ตอนนี้เปลือกมันเริ่มแห้งแล้วนะคะทุกคน เปลือกมันก็เริ่มแห้งแล้วนี่ผลข้างมันก็เป็นแข็งๆนะคะ เดี๋ยวเราจะตากแดดกันไว้เรื่อยๆ